สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังตอนนี้นะครับ คลิปของเราก็เดินทางมาถึงคลิปที่ 100 แล้วนะครับนะ ต่อไปนะครับ ช่องของผมเนี่ยนะครับ ผมมีความคิดว่าผมจะทำเป็นแบบ คลิปสั้นๆนะครับนะแล้วก็สรุปให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำคลิปยาวๆนะครับนะ แล้วบางคนเนี่ยเข้ามาฟังหรือว่าเข้ามา ดูเนี่ยนะครับ มันดูเยินเยอะดูยืดยาดไปนะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับ ในเนื้อหาเก่าๆนี่แหละนะครับ ที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็สรุปแบบสั้นๆเลยนะครับนะวันนี้เรามาสรุปอย่างแรกเลยครับซามูกับซาเวียมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ หรือว่าเหมือนกันยังไงนะครับซามูคืออะไรนะครับ ซามูหรือที่เขาเรียกว่าซามูไรนะครับนะมันก็คือชื่อเรียกนะครับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งในเรือนจำนะครับนะซามูเนี่ยนะครับมีความหมาย ตรงตัวเลยว่ารับจ้างนะครับนะ บางที่นะครับนะบางที่ซามูเนี่ยเขารวมไปถึงการรับจ้างซักผ้า รับจ้างเก็บที่นอน รับจ้างบีบนวด รับจ้างต่อแถวซื้อบุหรี่ซื้อขนมซื้ออาหาร คือรวมทั้งหมดของการรับจ้างนะครับ รับจ้างทำงานแทนรับจ้างนะครับ ยอดเก็บยอดงานนะครับ หรือว่าทำงานใน กองงาน บางที่เขาก็เรียกซามู แต่นะครับถ้าเอาหลักใหญ่ใจความเลยนะครับ เอาหลักใหญ่ใจความเลยซามูนะครับนะที่มันย่อมาจากซามูไรเนี่ยนะครับ มีหน้าที่นะครับ หรือว่า มีความหมายว่านะครับ คนที่มีอาชีพรับจ้างนะครับ รับจ้างทวงหนี้ นะครับ รับจ้างเก็บโจทย์นะครับ รับจ้างแทง รับจ้างต่อยตีนะครับ รับเจ็บรับจบในกรณีที่ถูกจับนะครับนะถูกตรวจค้นของผิดกฎหมายนะครับ อย่างเช่นโดนจับโทรศัพท์ โดนจับยาเสพติด โดนจับของแหลมคม โดนจับหมึกสักนะครับ ซามูก็จะเป็นคนรับแทนนะครับคำว่าเป็นคนรับแทนคือยังไง รับแทนก็คือไปบอกนายเลยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของผมหมึกตรงนี้เป็นของผมนะครับ มีดด้ามนี้เป็นของผมนะยาตรงนี้เป็นของผมนะเขาเรียกว่าซามู ทีนี้ถามว่ารับแทนแล้วจะได้อะไรครับ รับแทนมันก็จะมีข้อตกลงนะครับนะว่าเฮ้ยไปรับแทนหน่อยนะ นายเขาก็จะไม่สืบนะครับคำว่านายจะไม่สืบก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะไม่มานั่งสืบหรอกว่าเฮ้ยไอคนเนี้ย นะครับมันยาของใครยังไงนะครับทำไมไอคนนี้มารับแทน คือถ้ามีคนรับจบก็คือจบไปเลย นะครับมือของใครของผมครับ จบตรงนั้นนะนี่คือรับจบรับเจ็บ ทีนี้ วิธีการรับแทนเนี่ยมันมีข้อตกลงนะครับนะเวลาเราขึ้นซอยนะครับนะโดนลงโทษนะครับ งดเยี่ยมญาตินะครับ โดนลดชั้นนะครับ โดนขังเดี่ยวขังซอยก็แล้วแต่นะครับนะ เขาจะให้ค่าตอบแทนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเงินนะครับนะรับไปเลยแผลนี้ 20,000 แผลนี้ 15,000นะรับโทรศัพท์ได้ 15,000นะรับยาได้ 20,000 30,000 ก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือลักษณะของซามูในความหมายทั่วๆไป บางที่รวมทุกอย่าง บางที่ก็เฉพาะเจาะจง เฉพาะคนที่รับจบรับเจ็บ รับกระทืบคนรับแทนนะรับของผิดกฎหมายนะครับ นี่ก็คือคำว่าซามู ซาเวียคืออะไรครับ ซาเวียจะตรงข้ามกับซามูเลย ซาเวียคือคนที่ไม่เอาอะไรเลยนะครับนะ เป็นพวกที่เซ็นของก็ไม่ยอมจ่าย พวกอันธพาลก่อกวนนะครับ เป็นพวกที่สังคมรังเกียจนะครับนะ คอยหลอกกิน นะ หรือว่าภาษาคุกเรียกว่าหลอกแดกเด็กใหม่ๆนะครับ เด็กใหม่เข้าไปปุ๊บซาเวียก็จะไปเกาะกินนะครับนะ ไปเซ็นของเขาก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ ปั่นหัวคนนั้นให้ทะเลาะกับคนนี้ ปั่นหัวคนนี้ให้ทะเลาะกับคนนั้นนะครับนะ วุ่นวายสร้างความวุ่นวายนะครับ ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยก็เหมือนพวกเกเรเหมือนพวกอันธพาลนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเขาเรียกซาเวียนะครับนะ ซาเวียเนี่ยผมบอกเลยนะครับนะ ในคุกมันแคบก็จริงนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้สื่อสารกับคนข้างนอกได้ก็จริง แต่ในคุกเนี่ยมันถึงกันหมด เพราะว่ามีการย้ายเรือน จำอยู่เรื่อยๆนะครับนะ มีการย้ายเรือนจำมีการเข้าออกนะครับ ของพวกเด็กรอบเนี่ย เวลาซาเวียเนี่ยไปอยู่เรือนจำไหนนะครับ ก็จะเป็นที่รังเกียจของเรือนจำนั้นนะครับ รู้เลยว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยเคยอยู่ตรงนั้นตรงนี้มาเป็นพวกซาเวียนะ เป็นพวกชอบก่อความวุ่นวายนะครับ หลอกแดกชาวบ้านเขา นะครับ ปั่นหัวให้เพื่อนฝูงทะเลาะกัน นี่คือซาเวียนะครับ ซามูคือพวกรับจ้าง ซาเวียคือพวกก่อกวนนะครับ ความหมายตรงๆก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ ผมจะมาสรุปแบบนี้ให้ฟังนะครับ แบบย่อๆเลยนะครับนะ ขอบคุณจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณมากๆครับผม